เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็เดินทาง มาบ้านของพ่ออ้วนที่มาตามแนวทางของพ่ออ้วนงวดวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาสองงวดแล้ว ครับ
อ๋อ
เอาสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
อืม เขาเห็นหน้ามาก
โอ้บ่ได้มาสองงวดแล้วเป็นได้พ่อ
เยอะของวัดบ่
ครับ ผมบ่ได้มาสองงวดแล้วขอนม
อืม อืมอืมอืม
นม
ขอบคุณเดี๋ยวนมให้ติ
ครับ บ่ได้มาสองงวดแล้ว
สองงวด เขาละงวดมันแต่ว่ามันเขาจะวิ่งกับนี่ละ
เขาจะเลขวิ่ง
วิ่งไปติดเลข
โอ้แต่จับคู่เลย
จับคู่มันหอดเจ็ดแปดเมื่อเจ็ดเก้า
โอ้
อะไร
มีหลักฐานของเก่าเบิ่งว่าพ่อเลขวิ่งเข้าตัวใด
บอก ฮะ
เอาทีมระบอกของเก่า
เลขวิ่ง โอ้ของเก่าวิ่งอยู่
เพราะว่าผมบ่ได้มาได้งวดนึงกัน
เออว่าได้มา
ครับ
ถ้าเขามาสุเทียอยู่
เห็นใหญ่ไหมเห็นหน่อย
อืมเห็นไหมนะ รถรถรถ
เห็นหน่อยบ่ถือกันเลย
นี่แหละแล้วก็เขาอยู่แล้วนี่นี่
เอาไงกินบักโม่
ครับเอาแล้วครับขอบคุณครับ
ในสามกับเจ็ดวิ่ง วิ่งสามกับเจ็ด
โอ้วิ่งสามกับเกียรติเนี่ย
นี่ นั่น
โอ้มาทั้งหมดทั้งรางเลย
อืมเขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้วิ่งสามกับเจ็ดเขาทั้งหมดทั้งราง
อืม อืม
โอ้จับคู่ไปบ่ฮอดเนาะ
สาม เออไปฮอดฮอดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าฮอด
อืม เจ็ดแปด
เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดแปดโอ้ย บ่ฮอดเลย
แต่เลขวิ่งนี่มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืมอืมเดินทั้งล่าง
โอ้เลขวิ่งแม่นเนาะเลขวิ่งข้อบรุษเนาะ
อืม อืมมันวิ่งดี
เก่งคักอยู่
อืม ห้าเทียบกับตัวหนึ่งห้าเทียบกับสองตัว
อืมอันนี้มาทั้งหมดทั้งล่างเลยเนาะ
อืมมาทั้งสองตัวเลย เพราะว่า
เลขวิ่ง
มันมานำกันบ่ก็เลยประกบคู่ให้พร้อม
โอ้โอ้มันเคยมาน้ำกัน
อืม
มันเคยมาน้ำกันเลยประกบคู่
เลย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  เลยใส่เจ็ดสามมันเลยบ่ออก
โอ้
แต่เจ็ดสี่ยังเบาเนาะสามสี่ธรรมดานี่เป็นเจ็ดสี่ตัวนี้
อัน ครับ
เลยเจ็ดสามให้เลยเอาหานมานำกันกอดกันเนาะ
บอเลขพ่อมันเคยมาน้ำกันได้เลขวิ่ง
เออเป็นอยู่
เลขพ่อมาน้ำกันรู้
อืม อืมมันเข้ากันดูเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ละของเก่าก็ได้
อันนี้คือของเก่าเนาะโอ้เขา
อืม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 
เลขเลขวิ่งเขาเนาะพ่อเนาะ
อืม
เลขวิ่งเขาอยู่เลขเลขวิ่งเขาถือว่าโอเคอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เก่า อืมอืม
เลขวิ่งเขาถือว่าโอเคอยู่ดิถ้าจับคู่ดิเนาะ
อืม กับครูบ่ถึงบ่
โอ้ยไปบ่ฮอดบ่ถึงเบิด
อืม แปดแปดใครจะบอกรถบ่ใครมาเนาะ
แปดมายาก
อืมเดี๋ยวนี้บ่ใครมาเลย
อืมแปด
มันมันสิมี มีศูนย์มีสามมีสี่ มีห้ามีเจ็ดมีเก้าเท่านั้นมาดู
โอ้เลขติดเลขวิ่นมัน
เออ เออเลขติดแม่นเลขวิ่ง
อืม
เอาไปติดเอาออกสื่อได้เนี่ย
บ่ถ้าวิ่งเอาอันอันคนที่เคยมาเอาเพิ่นมาเอาบ่ครับ
เออ ใครซุ่มไหน
เลขวิ่ง อธิบายอยู่โน
บัวน้ำบ้านเฮานี่
ครับ
มาพระเจ้าบ่ถือกันในบุญ
อืมเอ้าถูกแล้วเนาะอาคันเอาไปวิ่งไหม
หึ จังว่าเขาเจ้าสิไปวิ่งบ่บ่ได้ยิน
เพื่อเพิ่นเอาไปจับคู่บ่
เราไปจับคู่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มันบ่วิ่งมาประจักษ์กู
อืมอืม
อืมเอาเอาเอาเลขเอาเลขวิ่งไปจับคู่
เออ
แบบว่าง่ายๆคือเอาตัวเด่นไปให้จับใส่ของเพิ่น
เออเออไปเดินไปใส่กันกับของเจ้า เจ้ามีหยังไงเขาเจ้าก็สิซื้อนะติดติดซุ่มนี่บ่ติดซุ่มนี่คือบ่ถือนะมันเอาเอาของไม้บัดเอาของไม้นี่
โอ้ ของไม่หกกับเก้า
วิ่งหกกับเก้าบัดนี่
โอ้มี
สิเข้าคือสิหลุด
ว่ามีหกศูนย์หกหนึ่งหกสี่
เออเออ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
เก้าหนึ่งกับสี่อืมฮอดหันรักหน่วย
โอ้พ่อมีตัวมักบ่พ่อนี่
อืมตะกี้ก็มักกันนี่แล้วเข้าศูนย์นี่
โอ้พ่อมักเก้าศูนย์บ่
อืม
หกกับเก้าตัวหกกับเก้าเอฟบางคนเพิ่นก็ว่าตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
เออก็ตัวเดียวกันอืม
แต่มันก็นั่นแม่พ่อ
อืม
แต่ว่าส่วนมากนี่
อืม
ผมมักตัวนี้นี่
โอ้น้องศูนย์นี่
เออแต่มันก็แต่
อืม อืม
ก็ มาค้ามันปีนหัวเนาะ
เออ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 ใกล้กันเออ
ค้ามันปีนหัว
เออใกล้กัน
โอ้แต่ว่าพ่อมักตัวนี้เนาะ
เออมักตัวพี่เออที่ได้ร่น เก้าศูนย์
โอ้ตัวพ่อมักนี่คือคือคือศูนย์เก้า
อืม เออศูนย์เก้าเก้าศูนย์อาจจะเป็นศูนย์เก้าก็ได้ครับ
โอ้แต่ผมมักตัวนี้พ่อ
อืมดอก โอ้นี่ผมติ
ผมขออนุญาตขีดได้บ่
เออเอาขีดรถขีดรถมักหก
ตัวผมมักไหมผมมักตัวนี้นี่
เออเออเอาขีดรถ
ตัวผมมัก
อืมขีดรถ จะมักตัวนี้ดิ
ครับผมมักตัวนี้พ่อพ่อมักเก้าศูนย์เนาะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ผมมักตัวนี้มันก็ตัวเดียวที่เขา
เออตัวเดียวกันชื่อ
ค้ามันปีนหัวเนาะครับเนาะค้ามันกลับหัว
เอออันปีน อืมเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าอยู่นี่แหละตามที่เขาตามล่าเขาเว่าเออ
อืม แต่ว่าผมแต่ว่า
ก็คือคือหนึ่งกับเจ็ดนั่นแหละ
ครับ
ตัวเดียวกันเพราะว่าหนึ่งเลขหนึ่งแล้วเป็นเลขเจ็ดหรือวะ เนี่ยบอก
อืม
เอานี่มักตัวนี้ที่เอา
ครับผมมักตัวนี้บ่
ถือบ่ว่าหัน
ไหวคัดกลับหัวนี่มันก็รู้แล้วมันก็ศูนย์หกแล้วเหรอ
<laughs> ก็ตัวพี่อีกสิ
ไม่ไง ถือบ่ว่าหัน
<laughs> อ่า
<laughs> ได้จ้ะ
ได้ก็บ่ได้หลายครับมัน
เออใครอยู่ได้อยู่ว่าได้หลายใครอยู่แล้ว
บ่ได้หลายดอกมัน
อืมอืมดีแล้วดีแล้ว
บ่ได้แก่นะครับ
อืมเรา
อืม
มันไปวัดนั้นวัดนี้เพิ่นก็จุกใส่ซองเนาะ
บ่เฒ่าเขาจับมือใหญ่เขาจับมือใหญ่เนาะ
อืมมือใหญ่ บ่
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่หลายเด้
โอ้ยผมบ่กล้าดอกมันบ่ถือมาเป็นปีแล้ว
เออเขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่เท่าละจักใบล่ะเท่าละ
โอ้ย
แปดร้อยพุ่นบ่
บ่บ่ถือเที่ย
บ่เลย
ซื้อลอตเตอรี่มันบ่เคยถือมันถือหยัง
สี่สิบห้าสิบ
เขาเจ้ามันมือใหญ่เขาเจ้าลงหยังเฮีย
เออซื้อลอตเตอรี่เท่าละห้าสิบหกสิบใบเนาะ
ครับ ไม่ทราบคุณอันเป็นเฮาผู้น้อย
อืม เออถ้าบ่มี
อืม
เออ
เห็น
เขาเจ้ามันมือใหญ่
ทุก
เห็นอันเห็นสร้างตัวใหญ่ไปขี่น้ำสร้างบ่ได้เด้เนาะพ่อเนาะ
แล้ว
เออคนอยู่เพิ่ง
สร้างสร้างมันสร้างมันตัวใหญ่มันขี่ก้อนใหญ่เนาะ
อืมเพิ่งอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
ครับ
มันบ่ได้มีภาระหยัง
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
เอา นี่ละไม่
อันนี้ของใหม่สดๆเนาะพ่อเนาะ
ของไม่อืม เออสิบหกมีนานี่ละ
อืม ครับ
หกมีนาคมเนี่ย
หกศูนย์หกหนึ่งหกสี่
อืม เออ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่แต่ส่วนตัวพ่อมากนี่ก็คือเก้าศูนย์นะพ่อเนาะ
อืม เออมักตัวนี้เออมักตัวนี้เออ
ก็คือตัวเน้นตัวเด่นนะพี่น้อง
อืม
ตัวหกศูนย์นี่ส่วนตัวผมผมมัก
เออเออ <laughs> ตัวดีเอฟซีมักเอา
ผมมักหกศูนย์ อืมอืม
อืมพ่อเพชร
พี่น้องเข้ามักตัวใดก็พิจารณาบ้าง
อืมพ่อเพชรมักหกศูนย์อืม
อืม ครับผมมักหกศูนย์ครับ
อืมเอา
เอาตามนี้ครับผม
บัด อืม
ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานเด้อมักตัวใดชอบตัวใดไปหาจับสลากกินแบ่งเนาะพ่อเนาะ
อืมเอา เออเอาเอาให้มันเออให้มันมันหมานปังปังถึกถึก รวยๆเนี่ยเถอะอืมใครซื้อน้ำก็ได้
เนาะ
เอฟซีทั้งหลายก็ได้
วิ่ง
อืมวิ่งหก
วิ่งหกกับเก้าเนี่ยกะมันกับบ่แน่นะพ่อเนาะเพราะว่าเลขวิ่งพ่อมันมานำกันดูเนาะ
กับเก้า เออมานำกันดู
เลขวิ่ง
อืม
เออถ้าบ่มักพ่อจับคู่ก็
อืม
ก็อย่าลืมหกเก้าเก้าหกเพราะว่ามันมานำกันดูเลขวิ่งพ่อน่ะ
เออเออเออ อืมสี่เก้าหกหกเก้าก็ได้
ครับ
ตัวหนึ่ง
มันก็บ่แน่เดะมันอาจสิลดแต้ม
อืมบ่เขียนบ่เขียนให้อืม
จากเจ็ดมาเป็นหกก็ได้เด้
อืมแม่นเด้อ
ก็บ่ได้มาสองงวดเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ยเลขวิ่งก็แม่น
บ่ได้มา แต่ว่าคือมีแต่บ่เห็นมาเป็นจังได๋เลขบ่ถือบ่ซะติ
บ่ครับ
เด้อ
มันก็แล้วแต่จังหวะมันคันว่างก็ได้มาจังซี่นะครับ
อืม คุมมัน คุมไผล่ะคุมแหลมติบ้านนี้ก็บ่เห็นมา
ครับ อันนั้นเพิ่นบ่ค่อยว่างดอกเพิ่น
เออเขาเจ้าบ่ค่อย
ก็บ่ค่อยว่างนั่งเว้าแต่อยู่เรือนครับ
อืมเขาแต้มก็สิ เขาแต้มก็เห็นแต่อั่นบ่าวเฒ่าไปเอาเลขนำ
ครับ แม่นอยู่ครับ
อืมเขาก็เจเฮ็ดเลขถือดีอยู่เนาะ
ครับ
เขาแต้มก็ได้ พี่
ก็เข้าดีอยู่
อืมพี่เห็นไผก็อยู่อั่นวิบูลย์ลักษณ์ติ
ครับเก้าแปดตัวครับ
อืม
เก้าแปด
เก้าแปดเก้า
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
เออเอาหวัดดีหวัดดีหวัดดีเออหวัดดี
อ่ะ
โชคโชคมันมัน
ครับ
รอบนี้
แม่นอยู่พ่อ
ฟังเรื่อยๆ
คิดว่า
เฮ็ดไปหันได้ได้เป็นมือใหญ่คือเขาเจ้า เนาะ
แม่นอยู่แม่
<laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ค่อยไปค่อยไปไป
เฮ็ดจังได๋เฮ็ด ครับ
อืม
เป็นมือใหญ่คือเขาเจ้าน่ะ
เฮ็ดจังไดจังสิได้
อืม
ปีใดจังสิได้เป็นมือใหญ่คือเขาเจ้า
<laughs>
สิมาเที่ยวหยิบเที่ยวหยอมอยู่นี่ยามใดมันสิอิ่ม
มา
อืม
มาผู้เดียวคือว่าสักคนเดียว
มาผู้เดียวครับ
เจ้ว่ามา
อืมอ่ะพี่น้องเฮาไปแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
อืมเอา
แนวทางของพ่อเพิ่นเนาะอืม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานนะครับ เด้อ อืม ผักอันนี้คืองามแต่ใส่ปุ๋ยบ่คือเขียวดีแท้ ใบบัวบกคืองามใบบัวบกแหม
คุณนั่นคุณขี้งัว
โอ้ โอ้ใส่ฝุ่นอันนี้บ่อันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ
บ่มีปุ๋ย
อ๋อ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก
ก็เพราะว่าเราปลูกกินเนาะ
มีแต่ฝุ่นขี้งัวกับ
อืม
ขี้แกบงู
ใบบัวบกเขียวอมทุมอยู่
แกบฝุ่นใส่
เอา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
แม่ผู้ใหญ่